สวัสดีค่ะ พบกับเดือนและ DuEasy นะคะ วันนี้เดือนจะชวนทำคุกกี้สับปะรด โดยใช้พิมพ์ซิลิโคนที่ทำวุ้นค่ะ ใช้สูตรคุกกี้ cat paw ของครูตุ้มกรุณาค่ะ สูตรนี้อร่อยมากและทำง่ายด้วยค่ะ ส่วนผสมเป็นเนยเค็มเย็นนะคะ 90 กรัม แป้งเค้ก 125 กรัม ไข่ 1 ฟอง ผงคัสตาร์ด 15 กรัม นมผงเบเกอรี่ 15 กรัม น้ำตาลไอซิ่ง 30 กรัมค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ ร่อนแป้งรวมกับน้ำตาลไอซิ่ง นมผง ผงคัสตาร์ดนะคะ จากนั้นนำไปตีกับเนยนะคะ สปีดต่ำ 5-6 นาทีค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เนื้อแป้งหายไปหมดแล้ว เราก็จะใส่ไข่ลงไปคนให้เข้ากันค่ะ ถ้าอยากให้มีสีก็ใส่สีลงในช่วงนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะรีดให้แบนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ไปพักในตู้เย็น 20 นาทีค่ะ นี้เดือนจะใช้พิมพ์ซิลิโคนรูปกุหลาบนะคะ เดือนทำแป้งให้มีขนาด 20 กรัม แล้วก็ไส้สับปะรด 15 กรัมค่ะ กดให้แบนเล็กน้อยนะคะ และตรงกลางเนี่ยหนากว่าข้างๆ แล้วก็ห่อไส้ให้มิดเลยค่ะ จากนั้นเราจะใส่ลงในพิมพ์โคนนะคะ กดให้แน่นเลยค่ะ พิมพ์ซิลิโคนที่ใช้นะคะ เป็นขนาด 5 เซนค่ะ แป้ง 20 กรัม ไส้ 15 กรัม ก็จะเต็มพิมพ์พอดีเลยค่ะ ก่อนอบแช่เย็นอีก 10 นาที และอบไฟบนล่าง 150 องศา เวลา 25-30 นาทีค่ะ อบเสร็จแล้วพักบนถาดที่อบอีก 5 นาทีนะคะ มาดูกันค่ะ นี่หยิบออกง่ายๆเลยนะคะ หลุดออกจากพิมพ์แบบนี้เลย แล้วก็เป็นทรงสวย แต่ให้ดูใหม่นะคะ วางเคาะลงแบบนี้ก็หลุดออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ ลองไปทำดูกันนะคะ ทำไม่ยากเลย พิมพ์ซิลิโคนที่ทำวุ้นเนี่ยก็สามารถอบ
ลองไปทำดูนะคะ ง่ายๆเลยขนมสวย
คุกกี้ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ขนมสวยๆทำไม่ยากเลยนะคะ